นิมนต์ สันไปสบายสบายครับแล้วก็ฟังไปด้วยครับ แล้วก็เจริญพรญาติโยม รับประทานอาหารไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วย เพราะเราประหยัดเวลา ให้เวลามัน เหลือมากขึ้น ถ้าเราสันแล้วยังไป แสดงธรรม เวลามันหมดไปเนี่ยแสดงให้ผมผมสันนี่เอง ดังนั้นวันนี้เป็นวัน วันเสาร์ที่สามเดือนมกราคม วันที่สามวันนี้ปีใหม่เข้ามาแล้วเนี่ย เรามาเจริญสติมาเจริญปัญญาหรือมาเจริญสมาธิ เราพูดกัน คำว่าสติสมาธิปัญญานี่มันพูดยากแต่มันก็สบายบุคคลที่รู้และพูด แต่คนที่ไม่รู้ พูดยากฟังยาก แต่เพียงไปจดจำเอากับตำราว่าสัญญาสติสมาธิปัญญาพูดกันอย่างนั้น อันนั้นมันเป็นสัญญาที่ไม่ใช่เป็นสัญญามันเป็นสัญญาที่จำมาไม่ใช่เป็นสัญญาพูดอย่างนี้ก็อีกแหละแต่เป็นยุ่งเข้าไป ไม่ใช่เป็นสัญญาจริงๆแต่สัญญาอันนั้นมันไม่มันไม่เป็นสัญญาของเรา สัญญาอันนี้มันสัญญายังไงคนนั้นพูดคนนี้พูดก็จำกันมาเท่านั้นเองเนี่ยสัญญาความหมายรู้จำได้ไม่ใช่เป็นสัญญาอันนี้ให้เข้าใจอย่างนั้น อย่างที่หลวงพ่อ ถามรูปนามทุกคนว่ารูปว่านามแต่ไม่ซาบซึ้งเนี่ยจึงว่าสัญญาคนละอันกัน คือสัญญาที่มันรู้จริงๆเป็นสัญญาจริงๆนั่นคือมันรู้ว่าเออ รูปนามอืมรูปกับนามเนี่ยเราเคยพูดกันนะ รูปคือตาเห็นจับถูกด้วยมือมองเห็นด้วยตาเราเข้าใจนะเป็นรูปนามคือจิตใจเนี่ยเข้าใจอย่างนั้นเมื่อมาสัมผัสเข้าจริงๆรูปกับนามมันใกล้ชิดกันที่สุด เรียกว่ารูปนามนั่งอยู่นี่เป็นรูปเป็นนาม รูปนามอันสิ่งที่รู้ขึ้นมานั่นมันเป็นอีกเรื่องว่าสัญญาอันนั้น เรียกว่าสัญญาอันที่มันรู้ขึ้นมาจากธรรมชาติเรียกว่าสัญญา ที่มันรู้รูปนามคือรูปนามมันแสดงบอกว่าเราเป็นรูปเป็นนามนะสัญญาก็รู้แต่สัญญามันรู้อยู่แล้วแต่มันไม่ยังไม่ทันระบุออกมาเนี่ยเรามาเข้าใจอย่างนั้น ดังนั้นจึงว่าทำความรู้สึกตัวตื่นตัวทำความรู้สึกใจตื่นใจให้มากการพูดการคุยกันนั้นหลวงพ่อเข้าใจนะ นึกว่า เรียนรู้มามากแล้วนี่อยู่ที่นี่ ถ้าถามเป็นตัวบุคคลน่ะหลวงพ่อเข้าใจว่าปริญญาตรีนี่คงจะน้อยมาก จะเป็นปริญญาโทมากหรือปริญญาเอกก็ยังมีมากอยู่นะอยู่ที่นี่ พระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกัน คงจะเป็นนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก เป็นอย่างนั้นหรือบางคนอาจจะได้เรียนบาลี เป็นมหา ประโยคสามประโยคสี่ห้าหกไปก็มี ดังนั้นการพูดการคิดเนี่ยมันไปติดตำราเลิกซะ เลิกความหลัง ที่เราจำมานะเลิกเอาวางไว้ก่อน เมื่อเรายังไม่เลิกความหลังเรายังไปจำคำพูดที่มันมีอยู่ในตำรับตำราหน้าบรรทัดที่เท่านั้นเท่านี้ อันนั้นไปติดอยู่บนออกจากตัวเราไปทั้งหมดเลย มันเลยไม่รู้สึกตัวมันไม่มีสัญญาเข้ามาแล้วมันมีสัญญาไปจำตัวหนังสือโน่น อยู่บรรทัดที่เท่านั้นหน้าที่เท่านี้มันไม่ใช่เป็นสัญญาอันนั้นแหละ ท่านผู้ลูกเราว่าอวิชชาแปลว่าไม่รู้ เป็นความรู้ของอวิชชาไม่ใช่เป็นความรู้ของวิชาเนี่ยอวิชชาแปลว่าไม่รู้เนี่ยวิชาแปลว่ารู้มันเป็นคำเดียวมันใกล้กันที่สุด อะแปลว่าไม่วิชาแปลว่ารู้มันรู้มันไม่ใช่รู้อันนั้นมันรู้ออกไปนอกตัวว่าอย่างนี้ก็ได้ มันไม่ใช่รู้ แต่มันรู้ไปรู้ไม่อยากรู้ พอพูดเป็นไม่เป็น รู้ไม่อยากรู้เนี่ยคือไม่อยากรู้ตัวเรามันอยากไปรู้นอกตัวเราอย่างรู้ไม่อยากรู้ สงบไม่อยากสงบ มันมันพูดยากนะพูดให้มันกลับกัน เพราะว่าอยากให้พวกเรากลับเข้ามาหาตัวเรา หลวงพ่อเคยพูดให้ฟังโตโตอะไรที่มันห้องอยู่บ้านเราหยุดตะแจเงินนะว่ากับแก่นะโตอะไร ตุ๊กแกตุ๊กแกก็สอนคนได้สอนปริญญาเอกก็ได้นะตุ๊กแก เอ๊ะทำไมไม่รู้เนี่ยกับแก่ กับแก่มันให้แก้ปัญหาที่เราคิดออกนอกตัวไปมันบอกอย่างนั้นเออมนุษย์ทำไมเป็นอย่างนั้น มันบอกมันสอนแต่มันไม่พูดอย่างที่หลวงพ่อพูดนี่มันกับแก่ กับแก่ คนไปตีเป็นเลขอะไรแบบนั้นเลขที่ออกตัวเท่านั้นเนี่ยมันเข้าใจมันคิดออกไปนอกตัวอันนั้นท่านบอกความคิดของอวิชชา ไม่ใช่เป็นความคิดของวิชา ความคิดอันนั้นรู้อันนั้นเรียกว่าสัญญาไม่ใช่เป็นสัญญามันเป็นสัญญาอะไรไม่รู้แต่สัญญาจริงๆเนี่ยคือมันเกิดขึ้นจากกฎของธรรมชาติ เมื่อสัญญาเกิดขึ้นจากกฎของธรรมชาติจริงๆท่านเรียกว่าศีล ศีลมีอยู่ที่นั่นเองเรียกว่าศีลนั่นน่ะสามารถที่ทากเขือ หรือจะว่าอย่างไรบ้านหลวงพ่อเดี๋ยวเอากบไถไม้เอาผ้าไปฝันไม้มันหนาให้มันบางเข้าในบ้านหลวงพ่อพูดอย่างนั้นเพราะหลวงพ่อไม่เคยได้เรียนหนังสือหลวงพ่อก็ต้องพูดเรื่องสมมุติอย่างนี้ ดังนั้นคนเรามันเข้าไปในความคิดทั้งหมดเลย มันไม่ถอนตัวออกจากความคิด ไม่ว่าคนนั้นคนนี้หลวงพ่อก็ก็เหมือนกันเข้าไปในความคิดคิดไปทั้งวันทั้งคืนบางทีนอนไม่หลับก็มี นึกว่าตัวเองรู้จักคิดเนี่ยมันไม่ใช่รู้จักคิดมันไม่รู้คิดนะ มันไม่รู้ความคิดคิดลากเราไป ความคิดลากเราไปเหมือนแมวกับหนูเนี่ย หนูตัวโตแมวตัวเล็กๆแต่แมวมันไม่เคยกลัวหนูพอได้จับปุ๊บ หนูมันตื่นมันก็วิ่งไปเลยแมวมันไม่ยอมวางหนูมันก็เลยติดความคิดไปเรื่อยๆแมวมันเหนื่อยแล้วบัดนี้วางหนูโอ้ยเอาแล้วไปแล้วบัดนี้เราไปโทษแมวบัดนี้ถือว่าทำไมจึงไม่หยุดความคิดเนี่ยถือว่าไม่มีสติซะ เราว่าไม่มีสติอยากให้มันหยุดคิดมันหยุดไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น เราต้องให้อาหารแมว ให้อาหารแมวมากๆแมวไม่ได้กินอาหาร กินข้าวบ้านหลวงพ่อกินข้าวกินข้าวกินอาหารมากๆแล้วมันอ้วนมันโตขึ้นมา แมวมันไม่เคยกลัวหนูเลย แต่ตัวเล็กมันก็ไม่เคยกลัวโตมันก็ไม่เคยกลัวพอดีหนูออกมาแมวกระโจนปุ๊บจับอย่างแรงหนูช็อกตายคาที่เลย ความคิดของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีสัญญาจริงๆแล้วเนี่ยพอได้คิดโผล่หน้าออกมามันตะกุบจับปุ๊บ ผมคิดก็เลยไม่ไปได้เดี๋ยวอันนั้นตัวอวิชชาสัญญาตัวนั้นจะไม่ดึงไปแล้วบัดนี้ว่าสัญญาเนี่ยให้รู้จักว่าสัญญาเป็นความหมายรู้จำได้ท่านว่าอย่างไรเออมาแล้วนี่เห็นเลยเนี่ยสัญญาอันนั้นท่านว่าอย่างนั้นแต่เราก็เลยเป็นสัญญานายกนายขอตัวหนังสือบรรทัดนั้นอันนั้นไม่ใช่เป็นสัญญาอันนี้อันนี้ไม่ใช่สัญญาอันนั้นที่ว่าสัญญาคำเดียวเนี่ย แต่คนรู้จักว่าสัญญาความหมายรู้จำได้จะหมายรู้จำได้ทำไมคิดนอนไม่หลับเป็นบ้าไปทุกข์แทบจะตายจะถือว่าคนนั้นมีสัญญาไหมไม่มีสัญญาแต่มันมีสัญญาแบบนั้นมันไม่ใช่เป็นสัญญาแบบที่พระอริยเจ้าท่านสอนท่านว่าอย่างนั้นที่ว่าเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มันไม่มีวิญญาณมันไม่รู้ แต่วิญญาณมันมีอยู่แต่วิญญาณอันนั้นไม่ใช่เป็นวิญญาณอันนี้วิญญาณอันนี้กับวิญญาณนั้นมันคนละวิญญาณแต่คำพูดว่าวิญญาณคือกันจึงว่าคนตายแล้วจึงล่องลอยไปเกิดที่นั่นล่องลอยไปเกิดที่นี่มันก็วิญญาณคือกันแต่วิญญาณที่พระพุทธเจ้าท่านสอนวิญญาณเดียวเข้าไปรู้นั่นเอง เข้าไปรู้ในสภาพ สังขารเวทนาสัญญาอันนี้วิญญาณแปลว่ารู้และรู้ตัววิญญาณเองซะด้วยเนี่ยมันมันพูดกันมันไม่ค่อยรู้เนี่ยเป็นปรมัตถ์แท้แต่พวกเรามาที่นี่เป็นนักศึกษานักเรียน แต่หลวงพ่อเนี่ยไม่ได้เรียนเนี่ยไม่ได้เป็นนักศึกษาแต่ว่าพอที่จะพูดได้แต่ว่าพูดภาษาบ้านหลวงพ่อ ดังนั้นคนไทยก็ต้องรู้อย่างนี้ ถ้าหากผิดไปอย่างนี้ก็ไม่ใช่รู้อย่างนี้ มันก็รู้ไปอย่างที่รู้นั่นเอง คนจีนก็ต้องรู้อย่างนี้ คนฝรั่งเศสก็ต้องรู้อย่างนี้จะเป็นเสื้อชาติศาสนาใดก็ตาม ถือลัทธินิกายอะไรก็ตามนุ่งผ้าสีอะไรก็ตามต้องรู้อย่างนี้ ถ้าหากไม่รู้อย่างนี้คนนั้นก็ต้องแสดงว่าไม่รู้อย่างนี้เนี่ยมันพูดอย่างไรกันไม่รู้อย่างนี้ก็มันไม่รู้อย่างนี้จึงว่ามันรู้อย่างนั้นอย่างว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยใครจะมาตัดสินให้เรา ไม่มีใครตัดสินให้เราเลย คนนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิคนนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิก็พูดเอาเองเนี่ย แต่สัมมาทิฏฐิท่านว่า คนอื่นจะรู้ดีเท่าตัวเรารู้ตัวเราไม่ได้ หลวงพ่อพูดเพียงแค่นี้เองเรารู้ดีกว่าคนอื่นทั้งหมดรู้ตัวเรายังเป็นตำหนิเป็นแผลที่ลี้ลับ คนอื่นมองไม่เห็นแต่เราสามารถที่จะมองเห็นได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อย่างรูปเนี่ยมองเห็นด้วยตาเนี่ยแต่คนที่รู้จักรูปเนี่ยคือใคร ก็เพราะสัญญามันมีอยู่ในนั้นแต่ว่าเราไปเรียนตำรารูปที่มองเห็นด้วยตาเนี่ยจับถูกด้วยมืออันนั้นมันถูกแล้วแต่ว่า รูปของเราจริงๆตัวสัญญามันไม่มีมันจึงไม่รู้จริง เมื่อสัญญาตัวนั้นมันมีจริงพลิกมือขึ้นรู้สึก ขั้วมือลงรู้สึกเอียงไปอย่างที่รู้สึกเอียงมาอย่างที่รู้สึกก้มอย่างที่รู้สึกเงยเนี่ยสัญญาตัวนี้มันมีแล้วเนี่ยความรู้อันนั้นแหละมากขึ้นมากขึ้นแปลว่าสัญญาอันนั้นแหละมากขึ้นมากขึ้นที่ว่าอย่างไงก็ได้นะ มันก็เลยบอกตัวมันนี่รูปนามนี่มันจะรู้จักว่า รูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันจะรู้จักอย่างนั้นรูปโลกนามโลก นี่เป็นทุกขังนี่เป็นอนิจจังนี่เป็นอนัตตามันจะรู้จักมาตามขั้นตอนของมันสิ่งนั้นเป็นสมมุตินี่ สิ่งนั้นน่ะไม่ใช่สมมุติสิ่งนั้นเป็นศาสนาสิ่งนั้นไม่ใช่ศาสนาสิ่งนั้นเป็นพุทธศาสนาสิ่งนั้นเป็นบาปสิ่งนี้เป็นบุญมันจะรู้มาตามขั้นตอนของมันเพราะมันมีสัญญาตัวนี้ สัญญาที่ว่าเราไม่รู้ว่าสัญญาคืออะไรแล้วเนี่ยสัญญาความหมายรู้จำได้ เด็กเด็กเขาก็พูดได้อย่างนั้นแต่เขายังทำไมไปเป็นอย่างนั้น ถ้าพูดรู้จักจริงๆอ่ะมีสัญญาจริงๆแล้วเราไปทุกข์ทำไมเพราะเราไม่มีสัญญานั่นเอง คือสัญญานั้นมันไม่เห็นสัญญาไปว่าเห็น หรือเห็นได้ที่จะจำได้ถ้าไม่เห็นเราก็จำไม่ได้นั่นเอง อย่างที่เหมือนเราที่ เอาสมมุติว่าอย่างที่เราจะไปสะพานกรุงธนนี้นะถ้าเราไม่เคยเห็นสะพานกรุงธนจะไปถูกไหม นี่แหละสัญญาตัวเนี้ยนึกว่าอ้าวมาแล้วทุกเจ้าทุกมาแล้วมากอกเทกหน้ามันทีเดียวเนี่ยสัญญาอันนี้เนี่ยสัญญาจริงๆตัวสัญญาความหมายรู้จำได้อย่างพูดที่หลวงพ่อว่าเมื่อกี้เนี่ยพอดีสัญญามาแล้วมากอกเทกเลย มากอกบ้านหลวงพ่อดีอะไรที่มากอกมาเลย เมื่อโทสะมันจะขึ้นมาแล้วเอามากอกตับโป๊ะเลยมันหายไปเลยเนี่ยสัญญาเนี่ยจะรู้หน้ารู้ตาเนี่ยสัญญาที่หมายรู้และจำได้ไม่ผิดเลยเออมาแล้วมาแล้วเอา โทษเถอะ จะว่ายังไงก็ได้นะจับหัวซุกลงก็ได้เนี่ยแต่ว่าเราอยู่สูงก็สัญญาแล้วถ้าเราอยู่ต่ำก็สัญญาไม่มีโอกาสที่จะเอาชนะสัญญาได้ อย่างที่เราไปเรียนมวยเนี่ยเอาสมมติหลวงพ่อไม่ไม่ไม่ค่อยรู้หนังสือ เราไปเรียนมวยเนี่ยทุกคนอยากเป็นแชมเปี้ยนใช่ไหม ทุกในเวทีอยากชนะ อันไปเรียนนำครูนะไม่ชนะเลยคนนั้นก็เรียนจากครูมา คนนี้ก็เรียนจากครูมาขึ้นเวทีก็ต้องไหว้ครูเนี่ยเป็นอย่างนั้นอันนั้นยังเป็นมวยไม่เก่ง ไม่เก่งจริงๆมวยที่จะเป็นแชมเปี้ยนได้ขึ้นเวทีไม่ต้องไหว้ครูแล้วแบบนี้ เนี่ยไม่ต้องไหว้ครู ที่จะเป็นแชมเปี้ยนได้นะขึ้นเวทีไม่ต้องไหว้ครูแต่ก็ต้องเรียนจากครูมาเหมือนกัน เพราะเคยสู้หลายเวทีมาแล้ว แต่คู่ต่อสู้มาก็เออจะตกที่ไหนดีนะมองดูท่าทีคนนั้นโตก็เราก็ไม่พูดเล็กก็เราก็ไม่พูด คู่ต่อสู้เข้ามาก็ทำเฉยพอดีเอาซกก็จะซกใส่หลุมตาทีเดียวเลย ซกใส่หลุมตาน่ะ เมื่อถูกหลุมตาแล้วจำเป็นมันต้องหลับไป หลับมาขยับเข้ามาเราต้องซกหลุมตาอีกคู่ต่อสู้ก็ไม่มีโอกาสที่จะสู้เราได้ถ้ามันซกมันก็หลับตาเนี่ยซกไปอย่างนี้นะสึกแข้งสึกขามันไม่สำคัญนั่น ถ้าเอาหลุมตาทีเดียวเราชนะเลยเนี่ยเข้าไปคู่ต่อสู้ ซกหลุมตาทุกครั้งทุกครั้งเข้าท่านี้ก็ซกหลุมตาทีหลังก็ซกหลุมตาเรียกครูไม่ไม่ได้บอกเลยซกหลุมตามันนะครูไม่ได้สอนเลยเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นเจ้าครูสอนแต่ว่าเอ้า ตอกลงที่นั่นเข้าลงที่นี่เอ้านอกที่นั่นที่มันพูดกันไปแต่อย่างที่หลวงพ่อพูดนี่คือไม่ได้พูดได้อ้าวพอดีคู่ต่อสู้ก็บอกเฉยมองที่ไหนสำคัญกว่ากันเนี่ยหลุมตาหลุมตาทีเดียว มองที่มามาหลุมตาเนี่ยคู่ต่อสู้มาก็ตอกกับหลุมตาทันทีนี่แหละสัญญาจริงๆคู่ต่อสู้จะสู้เราไม่ได้ โทสะ โมหะโลภะมันจะมาโดยวิธีใด ตกตามันทีเดียวเลยคู่ต่อสู้มาไม่ได้ถ้ามันสู้เราก็มันก็ซกแข้งซกขาเท่านั้นเองเราต้องพยายามกดหัวมันไว้ได้อันนี้เรียกวิปัสสนาญาณปัญญารู้แจ้งรู้จริงท่านว่าอย่างนั้นที่ว่าสัญญามีแล้ว แต่เราไม่ได้ศึกษาที่นี่ก็ไปเรียนอยู่ในบรรทัดนั้นบรรทัดนี้พระพุทธเจ้าแปลว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวเรื่องพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องของเรา พระพุทธเจ้าท่านก็สอนเรื่องของท่านเนี่ย เราก็ต้องสอนเรื่องของเราสิถ้าเราจริงอ่ะอันนี้มันไม่จริง มันไปติดตำราซะเราก็เลยไม่ได้มีวิชาความรู้ตัวเราจริงๆซะ อันที่หลวงพ่อพูดเนี่ยให้เราศึกษาความรู้สึกตัวเนี่ยอันความรู้สึกเรียกว่าสัญญา ว่ารู้สึกตัวก็ได้ว่าสัญญาก็ได้ว่าสมาธิก็ได้ว่าสติก็ได้ว่ายังไงได้แต่เป็นเรื่องสมมุติจริงว่าให้รู้จักจริงๆเนี่ยสมมุติบัญญัติ ปรมัตถบัญญัติอัตถบัญญัติอริยบัญญัติสมมุติพูดเท่านั้นเองอย่างแก้วน้ำเนี่ยเราสมมุติขึ้นมาอันนี้มันเป็นเรื่องสมมุติแต่มันเป็นปรมัตถ์ในตัวมัน จึงว่าเราไม่เข้าใจคำพูดของพระพุทธเจ้า วานี้ก็พูดแล้วอยู่ในประเทศอินเดียร้อยแปดลัทธิร้อยแปดนิกายร้อยแปดอาจารย์ เราจะถือว่าใครพูดจริง พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ว่าไปบังคับ พวกอาจารย์เหล่านั้นมาให้เชื่อตัวเองทั้งหมดไม่ได้เพราะเขาก็เป็นทิฏฐิอย่างนั้น อ้าวพูดกันใกล้ๆก็ได้แต่ไม่ใกล้ๆนั่นในประเทศอินเดียเป็นหลวงพ่อไม่รู้นั่นเนี่ยพูดให้ฟังทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นมันก็ไม่รู้ มันมีแต่คิดกับคิดจึงว่าพระวักกะลิกโบเห็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็ไปนั่งเฝ้าพระพุทธเจ้าจับนั่นจับนี้เป็นคนสำหรับใจพระพุทธเจ้าอยู่เลย นานๆพระนี่พระวักกะลิกนี่พระพุทธเจ้าว่า มึงจะมาอยู่กับกูนี่ว่าอย่างนั้นก็ได้นะหนีไปหนีไปให้พ้นพระวักกะลิกก็หนีไปเลยจะไปโตในเหวตาย พอดีพระพุทธเจ้าก็ไปพระวักกะลิกเข้าใจว่าอันนี้เป็นพระพุทธเจ้าตี ว่าเสียงนี้เราญาติโยมคนกรุงเทพฟังจะไม่ถนัดฟังหลายเทื่อคุ้นหู เข้าใจได้ก็เข้าใจอันนั้นแหละเป็นพระพุทธเจ้าทำไมจะไปตายทำไม เพราะเสียใจ พระพุทธเจ้าไม่ให้อยู่ด้วยไม่ให้อยู่ใกล้ชิดเนี่ย ก็เลยอ้าวพระวักกะลิกเข้าใจอันนี้เป็นพระพุทธเจ้าที่เข้าใจอย่างนั้นเนี่ยเข้าใจอย่างเข้าใจว่ารูปเนื้อหนังอันนี้เป็นพระพุทธเจ้าไปอย่างนั้น พระพุทธเจ้าว่าอันนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตายเป็นไหมตายเป็น ตายแล้วเน่าเหม็นเป็นไหมตายแล้วก็เน่าเหม็นเป็น พระวักกะลิกตายเป็นไหมตายเป็นเน่าเหม็นเป็นคือคันถ้าคือกันที่เป็นพระพุทธเจ้าได้ทำไม เนี่ยฟังไม่ถูกเลย แต่พวกเราก็เลยมาแปลว่าพระพุทธเจ้าไอ้พระวักกะลิกหนีอย่างแต่หลวงพ่อก็ไม่รู้นะอันนี้หลวงพ่อพูดเอาเองนะ พระพุทธเจ้าว่าความคิดปรุงแต่งหนีไปให้พ้นความคิดอันนี้ท่านว่าอย่างนั้น มันคิดไปมันไม่มีเรื่องหนีไปเอาทิ้งไปที่ว่าอย่างนั้นก็ได้เลยหนีไปให้พ้นความคิดท่านว่าอันนี้เราไม่ยอมหนีมาคิดเรื่องอันนั้นคิดเรื่องอันนี้เรารู้อันนั้นแล้วมันไม่หนีจากความคิดเนี่ยก็เลยไม่เห็นพระพุทธเจ้าเลยว่า คนใดไม่เห็นธรรมคนนั้นไม่เห็นพระพุทธเจ้า จะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าก็ซื่อว่าไม่เห็นพระพุทธเจ้าคือไม่เห็นธรรมนั่นเอง เราไม่เห็นอันนี้แหละอันนี้แหละธรรมะอันนี้เป็นธรรมส่วนเปลือกมันอันนี้ คำว่าส่วนเปลือกมันเอาสมมติเราจะกินส้มเขียวหวานเนี่ยปอกเปลือกที่ในคนโตเนี่ยเนี่ยจะกินในมันเนี่ยอันนี้แหละความคิด เอาไม่ใช่พูดจริงพูดจริงเอาสมมติให้ดูเนี่ยเปลือกมันไม่เป็นตะกินเอากินในมันอันความคิดบ้าบ้าบอๆอันนั้นมันไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้ามันความคิดไม่รู้เนี่ยอันนั้นว่าอวิชชาความคิดปิดบังเราเราอยู่ในถ้ำคน มันไม่เห็นรูปทรงของถ้ำเนี่ยเมื่อเราออกจากความคิดไม่ได้เราจะไม่รู้รูปทรงของความคิดเลย เมื่อเราออกจากความคิดได้เมื่อใดนั่นแหละเราเห็นรูปทรงของความคิด มันคิดอย่างนั้นโอ้มันคิดแล้วอันนี้แปลว่าหมูหนูตัวใหญ่เออแมวตัวใหญ่แล้วหนูออกมาปุ๊บจับอย่างแรงหนูตายคาที่เลยพอดีหนูออกมาแมวจับปุ๊บตายคาที่เลยแต่มันไม่กิน แมวไม่กินหนูก็ต้องจับ เพราะมันตรงกันข้ามเนี่ยเรื่องความรู้อันนี้กับความคิดอันนั้นมันตรงกันข้ามอยู่เสมอหลวงพ่อเปรียบให้ฟังคือคนสองคนนอนเรียงกันนะทีคนนี้พลิกทิ้งปั๊บคนนั้นก็รู้ทันที คนนี้พลิกทิ้งก็รู้ทันทีความเลวของความรู้ตัวนี้จึงว่าเลวเหนือทุกสิ่งทุกอย่างทีเดียวจึงว่าสามารถที่จะไปใช้กับการทำงานได้ทุกวิธีเลย พระพุทธเจ้าสอนคนผู้ที่ไม่รู้นั่นแหละให้รู้เท่านั้นเอง คนที่รู้แล้วไม่ต้องเรียนก็ได้แต่ว่าอันรู้แบบที่ว่าได้ปริญญาเอกบอกหรือประโยคเก้าเนี่ยทุกแทบจะตายอันนั้นไม่ใช่รู้อันนั้น ไม่ใช่รู้แบบที่พระพุทธเจ้ารู้แต่มันรู้แบบนั้น สัญญาแบบนั้นไม่ใช่เป็นสัญญาแบบสัญญาพระพุทธเจ้า สัญญานี่ให้เข้าใจจริงๆที่ว่า มันไม่มีตัวจับมาขีดให้เป็นเส้นเป็นสายเหมือนแผนที่มันไม่ได้ ถ้าคนไม่รู้ฟังไม่เข้าใจ ถ้าคนรู้ฟังอึดใจเดียวเข้าใจเลยคนมีปัญญาจะว่า รูปในแก่ร่างกายเนี่ย เวทนาคือเสวยอารมณ์เราเลยสัญญาคือจำได้สังขารคือปรุงวิญญาณคือรู้เนี่ยเราพูดได้ แต่ว่าตัวสัญญาตัวนี้เนี่ยให้เข้าใจจริงๆพลิกมือขึ้นรู้อันนั้นแหละสัญญา สัญญาเนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันก็เลย เป็นสัญญาจริงๆบัดนี้สัญญามาจากธรรมศาสตร์จริงๆเมื่อสัญญานี่มากขึ้นมากขึ้นเรียกว่าญาณบัดนี้ญาณก็เข้าไปรู้บัดนี้ อันนี้สัญญานี่มันรู้ญาณยังไม่ใช่เป็นญาณเนี่ยแต่เป็นญาณนั่นแหละ ปัญญานั่นแหละแต่ว่ามันเรียกว่าสัญญาสัญญาคิดรู้พอได้คิดปุ๊บรู้เนี่ยสัญญา บัดนี้ความเร็วของญาณบัดนี้ขับปัญญาเนี่ยมันเนี่ยพอดีปุ๊บมันอันเดียวกันมันเข้าไปรู้แสดงครับแมวจับหนูปุ๊บจับตายเลย ปุ๊บจับตายเลยปุ๊บจับตายเลยอะไรเงี้ย อันนี้เรียกว่าญาณกับสัญญากับปัญญาเนี่ยมันรอบรู้ มันรอบรู้อยู่เสมอ เนี่ยพูดคำเดียวเท่านี้ก็ทั้งวันก็ไม่จบเลยถ้าจะพูดแยกแยะอย่างไรแต่ว่าคนมันไม่รู้เนี่ยจะพูดอย่างไรพระพุทธเจ้าท่านสอนให้คนรู้จริงๆใช่ไหมเรื่องโทสะโมหะโลภะมันไม่ได้มีที่เรา ในขณะมันเกิดขึ้นมานั่นว่าเรามีโทสะว่าเรามีสัญญาไม่ใช่มีสัญญา ไม่มีสัญญาเลย แต่มันมีสัญญามันมีมีผมโกรธอยู่เนี่ยเออมีสัญญาแบบโกรธไม่ได้มีสัญญาแบบเห็น มีสัญญาแบบเห็นจีว่านักมวยเนี่ย ไม่ใช่ได้เป็นแชมเปี้ยนเพราะเรียนจากครู มีได้เป็นแชมเปี้ยนเพราะขึ้นในเวทีชกเท่านั้นเองพวกเรา มาปฏิบัติธรรมะอยู่นี่ก็เช่นกันถ้าหากไปคุยอยู่แล้วไม่ได้ซกเลยมีแต่เขาน็อกเอาหัวตีดินอยู่คนน่ะเงยหน้าขึ้นมาเขาซกเอาโอ้ยไม่มีโอกาสที่จะสู้บัดนี้เอาใครจะมาพูดเราเงียบ ซกมันปุ๊บมันคิดจะมาอยากคุยก็ซกแล้วเนี่ยใกล้หลุมตาแล้วไม่ต้องคุย ไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดซกใส่หลุมตาผลที่สุดมันก็อยู่คนเดียวได้เลย อันนี้อยู่คนเดียวไม่ได้ ก็ต้องไปหาคนคุยท่านั้นท่านี้ฟังอันนั้นเนี่ยสัญญาไม่มีแล้ว คือไม่มีสัญญาอันนี้แต่ว่ามีสัญญาแบบนั้นจริงว่าสัญญาคำเดียวเนี่ยสงบคำเดียวเนี่ยสันติคำเดียวมันแปลหลายอันจริงว่า เรานึกถึงอย่างที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ยว่า ในประเทศอินเดียมีร้อยแปดลัทธิ ร้อยแปดนิกาย ร้อยแปดอาจารย์ แล้วจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิไหม ถ้าเขาเห็นพระพุทธเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิเขาก็ต้องเลิกของเขา มาศึกษากับพระพุทธเจ้าสิ จริงไหมเรื่องนี้ หลวงพ่อเข้าใจว่าเขาไม่เห็นด้วย เขาจึงไม่มาเรียน พระพุทธเจ้าก็ได้เรียนมาจากเขาแล้วแบบนี้เพราะได้สมาบัติแปดทุนอาจารย์สอนเออพวกเธอมันด้านมาเป็นหน้าด้านกันเลยพูดให้ฟังแล้วมันไม่เข้าใจเขาก็ถือยึดอันนั้นเรียกว่าลืมความหลังเสีย <laughs> ลืมความหลังเสียตั้งฟังเอาคำใหม่คือ คติเตือนใจใหม่ๆนี้อย่าไปเอาคติเตือนใจเก่าๆนั้นเป็นว่า ลืมความหลัง มาทำความคิดใหม่ๆขึ้นมา ความคิดใหม่ๆไปอย่างอันรู้สึกตัวนี่แหละ มันไม่ใช่ของใหม่นะเป็นของเก่าจริงๆนะอันเนี้ย เพราะพระพุทธเจ้าสอนมาแล้วว่าให้มีสติกำหนดรู้เนี่ย เราก็เลยไม่มีสติกำหนดรู้อันนี้เมื่อสัญญาตัวนั้นจึงไม่มีมันรู้ รู้แบบไม่มีสติรู้แต่มันรู้แบบนั้นแต่มันไม่ใช่เป็นสัญญาตัวนี้สัญญาตัวนี้กับสัญญาตัวนั้นคำพูดคำเดียวกันที่ว่าอวิชชาแปลว่าไม่รู้วิชาแปลว่ารู้พวกร้อยแปดลัทธิไม่เห็นด้วยเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เรียนเอาเอาของเราเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้แหละคนอื่นจะรู้ดีเหนือเราไม่ได้ เราต้องรู้เราดีเหนือคนอื่นเนี่ยตำหนิแพ้อยู่ที่ลี้ลับคนอื่นมองไม่เห็นเราต้องเห็นทั้งหมดเลยดังนั้นเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องรู้ให้ครบจบถ้วนจริงว่าให้รู้จักสมมุติจริงๆสมมุติบัญญัติปรมัตถบัญญัติอัฏฐบัญญัติอริยบัญญัติบัญญัติขึ้นมาโดยวิธีไหนเราต้องรู้ พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นเมื่อไม่เป็นเช่นนั้นไม่มีโอกาสเลย เราเดินเรียกว่าเราลงเรือไปในทะเล เรือแตกปุ๊บลงไปน้ำลึก คนใดมีแรง จมลงไปคือดียันขึ้นมาแรงๆ วิดน้ำคนใดบ่มีแรงจมปุ๊บลงไป ยันขึ้นมาน้ำไม่พ้นหัวเลยดำมืดอยู่คนเนี่ยตายคาที่เลยคนนั้นพอดีตกน้ำตูมตายเลยมันเป็นอย่างนั้น คนที่มีแรงจมลงไปปุ๊บ ยันขึ้นมาแรงๆน้ำเพียงคอมองเห็นตะฟังโอ้ทางพ้นตะฟังลอยไปบางทีไม่ถึงตะฟังตายก็มีนะเนี่ยบัดนี้คนที่ เรียกว่าสมมติเอานะเรือไปแตกกับใกล้ๆตะฟังแตกปุ๊บนึงบัดเนี้ย น้ำพอท่วมหลังเท้าเนี่ยเดินได้สบาย แล้วน้ำเพียงคอกับน้ำท่วมหัวกับน้ำเพียงเท้าเนี่ยใครจะสบายกว่ากัน อ่าก็น้ำพอเพียงเท้าเนี่ยสบายหรือมีคนที่อยู่บนบกแล้วเนี่ย กับคนที่อยู่ในน้ำใครจะสบายกว่ากันมันก็สู้คนนั่งสบายอยู่บนบกมาได้นะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเราต้องทำเราต้องทำไม่ทำไม่ได้นี่แหละทางเอกแท้ๆกุญแจลูกเอกแท้ๆอันเนี้ยให้แล้วทางก็ชี้ไปแล้ว กุญแจก็ให้ไปแล้วรู้สึกตัวยกมาอย่างนี้วิธีวิธีที่เป็นกุญแจสมมุตินะ วิธีพลิกมือขึ้นเป็นกุญแจวิธีไหว้ตัวเองเป็นกุญแจวิธียืนขึ้นเป็นกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจลูกเอกคนใดปะกุญแจทิ้งกุญแจแล้วก็ลืมกุญแจก็เป็นสนิมไปไขเที่ยวหน้าครับไม่อยากออกดีละถ้าคนใดรักษากุญแจดีไว้ มันผัดมันล้างมันคนแก่ก็ไม่เป็นสนิมซุกเข้าไปแป๊บ ไขออกเลย ของที่มันคว่ำอยู่ ครูบาบอกหรือครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าสอนจับตัวนี้เนี่ยมันยังหงายขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเราก็รู้จักวิธีจับแล้ว บัดนี้ของที่มันติดอยู่เนี่ยไม้เกี่ยวมาทางนี้อย่าไปหันทางโน้นหันทางโน้นจะแน่นเข้าหันมาทางนี้มันก็ออกได้ทุกคนดังนั้นเราไม่เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้เราปฏิเสธพระพุทธเจ้า ทำไมปฏิเสธพระพุทธเจ้าก็อย่างที่นักบวชอุปการสีวกนั่นเองปฏิเสธพระพุทธเจ้าคนไม่รู้มันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าหากผู้สนใจจริงๆแล้ว รับรองได้ไม่เกินสามปีทำจริงทำจังนะพวกเราเรียนหนังสือเนี่ยตั้งแต่ปหนึ่งถึงมหกในกี่ปีเรียนจากมหกก็จะได้เป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกกี่ปี อย่างน้อยต้องกี่ปีอ่ะกี่ปี ฮะ
หกปี
หกหกปีสิ
สิบหก
สิบหกปีพุ่นสิบหกปีพุ่น อาตมากล้าว่ามาทำจากสามปีแล้วไปเรียนจากยี่สิบปีก็สบาย ทุกไม่มีแล้วอ่ะ อยู่ที่ไหนก็สบายแล้ว บัดนี้ พวกเรียนนักธรรมเอานักธรรมเอกนี่กี่ปีอ๋อถาม สามปีสามปีพุ่นน่ะยังทุกข์แทบจะตายแบบนี้วันนี้เรียนบาลี ได้เป็นมหาประโยคเรียนเป็นมหามีกี่คนเนี่ยมหาอ๋อกี่ปีจะได้เป็นมหา
สามปี
สามปีเอาสามปีสอนนักธรรมเอกเอง
ประโยชน์สามสามปี
อ๋อถ้าประโยคสี่ไปให้มันเนี่ย
ทั้งหมดเก้าปี
ทนเนี่ยมันเป็นแบบนั้นอันนี้สามปีเรื่องทนเรียนเนี่ยเรียนประโยคเก้าเรียนทุกกระบี่อาตมาเห็น ยังมีข้อสงสัยก็มีเรียนจบปริญญาเอกแล้วยังมีข้อสงสัยก็มีทำไมเป็นอย่างนั้นจะถือว่าคนมีสัญญาไหมไม่มีสัญญาแต่มีสัญญาแบบนั้นสัญญาที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆไม่มีเลยดังนั้นพวกเรามาที่นี่จ้อง กระโจนน้ำลงไปเนี่ยเพียงแอวแต่น้ำมันแรงนะน้ำมันไหลเชี่ยว เดินยังไม่ได้จะได้ลุยไปลอยไปบัดนี้เราต้องไม่เอาแบบนั้น เรือเราแตกกลางวังสมมติน้ำเพียง หัวเข่านี่ก็ได้เดือดแข้งก็ได้ไหลไปได้ก็ไม่ไม่เซน้ำเชี่ยวไปได้ก็ไม่เซเราจะย่างไปได้สบายเนี่ยเป็นอย่างนั้นดังนั้นเราต้องดูความเคลื่อนไหวของเรามันคิดปุ๊บทิ้งไปเลยคิดปุ๊บเดี๋ยวมาอยู่การเคลื่อนไหวนี่เองไม่ยากอย่างนี้แต่มันยาก นะยากทำไม่ได้แต่คนขี้เกียจมันต้องเป็นอย่างนั้นบอก <laughs> มันสบายโอ้ยทำอย่างนั้นมันจะได้ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นพระพุทธเจ้าสอนมาตั้งหลายปีมันเป็นอย่างนั้นมันเข้าใจไปเลยเข้าใจไม่ตรงเป็นเดียวกับถามหลวงพ่อเคยถาม เอาถามคุณโตก็ได้คุณโต อายุกี่ปีแล้ว พ่อคุณโตแม่คุณโตสอนคำแรกที่สุดจำได้ไหม เนี่ยแต่สามสิบเอ็ดปีนี่ก็จำไม่ได้คนนั้นยังไปหาว่าจำศาสตร์ได้เกิดตอนนั้นมันโกหกกันขนาดอย่างหนักจริงๆแม้เกิดสามสิบปีก็ยังจำไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยแล้วคนจะไปจำได้ศาสตร์แล้วศาสตร์หลังทำไม อันนั้นแหละคนมันเชื่อไปอย่างที่ไม่หาเหตุหาผลจริงๆโอ้แย่จัง ถ้าพูดแล้วมันแย่มันอยากมีฤทธิ์คนโกหกเท่านั้นเองจ้ะ เครื่องรางของขลังกระตุดมนยันของที่ดีๆมีไว้ให้ใคร มีไว้หลอกสำหรับคนโง่คำว่าคนโง่เครียดมีไว้หลอกสำหรับคนไม่รู้แค่นั้นแต่โง่กับไม่รู้อันเดียวกัน คนไม่รู้จึงเชื่ออย่างนั้นคนรู้เลยไม่ต้องเชื่อเลยนี่แหละพันวาอย่างนี้ดังนั้นที่ให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตและจิตใจในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแล้วก็ขอหยุดได้เพียงแค่นี้อ่ะ มีมนต์กุคดอกกาบกันได้ครับ